ค่ะแล้วก็ปีหน้าก็ยังมีละครให้ติดตาม
นะ เออเหลืออยู่เยอะเยอะไหมลูก
น่าจะยังเหลืออยู่ค่ะจริงๆหนูไม่แน่ใจว่าหนูก็กี่ปีประมาณประมาณใช่ค่ะ
ได้ สองปีป่ะ
ประมาณสองปี
ที่ที่จริงเรามีการตัดสินใจไว้ล่วงหน้าหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่เริ่มมีการคุยหรือคิดไว้อะไรยังไง
ยังเลยค่ะ ใช่ยังไม่มีอะไรเลย ก็ตอนนี้ก็มีแต่ทำงานแล้วก็ เอ่อรอ ผลงานปีหน้าค่ะ
เขาบอกว่าเราเป็นลูกหม้อช่องเจ็ด
เออ
ลูกหมอลูกหมอคืออะไรอ่ะ
ลูกหม้อคือแบบว่า ลูก พักดี
โอ้โห
ตลอดไป
เพราะหนูยังไม่ได้ไปไหนเลยใช่ยังมีแบบมีละครให้ติดตามชมอยู่ค่ะอยากให้ทุกคนรอดู
<laughs> เออ แล้วคิดว่ากับกับอนาคตเรามองยังไงบ้างกับ กับตรงนี้กับ
ก็จริงๆแล้วหนูก็ยังสบายใจที่จะอยู่ที่นี่อยู่ค่ะแล้วก็ยังมีเพื่อนๆที่ยังอยู่ที่นี่อีกหลายคนด้วยแล้วก็ คือถ้าถ้าถ้า ถ้าไปมันก็อาจจะเหงาบ้าง